ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆนะครับมาชมคลิปวิดีโอนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะติดตามชมคลิปนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับคันนี้นั่นเอง นะครับสีส้มเลยครับขออนุญาตนะครับทางท่านเจ้าของรถนะครับ บริษัทจำกัดนะครับ สวนแสงจันทร์โลจิสติกนะครับอยู่ที่จังหวัดกระบี่นี่เองนะครับผมก็ขออนุญาตทางท่านเจ้าของรถด้วยนะครับคันนี้พิเศษมากเลยนะครับเพราะว่านอกจากที่จะเป็นนะครับ360 แรงม้า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับของรถบรรทุกอีซูซุ นะครับที่ผลิตจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแต่ว่าคันนี้ตกแต่งมาเพียบเลยนะครับซึ่งทราบดีนะครับในรถรุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมอย่างมาก ในตลาดเมืองไทยนะครับซึ่งเป็นรถที่เหมาะสมในการใช้งานในประเทศไทยอย่างมากที่สุดนั่นเองนะครับโดยมีให้เลือกทั้งเฟืองช้าแล้วก็เฟืองเร็วนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถวิ่งล่องหลังถนนก็จะเลือกเฟืองเร็วเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับซึ่งคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับสามารถเลือกตัวถังในกระบะดำที่เป็นคอกสูงนะครับเพื่อใช้ในการบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปาล์มนะครับหรือว่าเศษยางนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องดูที่สเปคลูกค้าสามารถคลิกได้นะครับอย่างคันนี้นะครับขออนุญาตนะครับอธิบายในส่วนของตัวรถนะครับคันนี้รุ่น FXZ 360 แรงม้านะครับมีการตกแต่งโทนสีส้มเลยทั้งคัน นะครับแล้วก็จะมีตกแต่งไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับครอบแล้วก็จะมีไฟราวด้านบนนะครับ12 ดวงนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับแล้วก็มีใบปัดน้ำฝนนะครับ มีตัว ครอบโครเมียมนะครับที่ได้ตัวปัดน้ำฝนนะครับพร้อมกับตัวมือจับนะครับโดยที่อู่ต่อตัวถังนะครับทั้งคันเนี่ยเราสั่งมาเป็นแบบนี้สำเร็จรูปเลยนะครับใช้เวลาต่อนะครับขึ้นอยู่กับคิวที่อู่นะครับไม่น้อยกว่า2 เดือนหรือว่า60 วันนั่นเองนะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้าทั้งหมดนะครับจากของเดิมจะเป็นตัวขนาดเล็กในรุ่นของ King of Truck นะครับตัวนี้ก็มีการแปลงหน้า นะครับเรียกง่ายๆก็คือเป็นรุ่นของ Giga นะครับที่ จำหน่ายอยู่ในต่างประเทศแล้วก็มา เปลี่ยนแปลงนะครับในของประเทศไทยนะครับโดยใช้ช่างฝีมือของคนไทยทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็มีเปลี่ยนแปลงเป็นหน้ากิก้านะครับโลโก้อีซูซุนะครับคาดว่าน่าจะใช้ของเดิมเพราะจะมีขนาดไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะครับมีโลโก้กิก้านะครับอันนี้ น่าจะแท้นะ <laughs> นะครับผมนะครับขออนุญาตทางเจ้าของรถด้วยนะครับแล้วก็มีแก้มนะครับตัวเลดซ้ายขวานะครับตัวนี้คือเปลี่ยนใหม่หมดทั้งอันเลยแล้วก็มีเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับแล้วก็ที่ผมเห็นสะดุดตานะครับตอนนี้ ไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนานๆเราจะเห็นแบบนี้ทีนะครับคู่หนึ่งก็หลายตังค์นะฮะใช้ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าสามารถสั่งก็สามารถสั่งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับไฟวงแหวน LED ที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับมีการเปลี่ยนกันชนใหม่ทั้งชิ้นแล้วก็เสริมในส่วนของการกระแทกด้านล่างให้กับลูกค้าอีกด้วยนะครับโดยอู่ที่ต่อนะครับเป็นอู่ซุ่นชัย นะครับก็ขออนุญาตรีวิวด้วยนะครับ กรอบนะครับตัวนี้เป็นกรอบป้ายทะเบียนนะครับมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมี ไฟที่ฝังอยู่ด้านในนะครับทั้ง4ด้านเลยเสริมความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับถือว่าเป็นรถที่ สวยมากอีกคันหนึ่งนะฮะสีส้มนะครับใครชอบ โทนสีส้มนี่ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับบางทีอาจจะเป็นสีเขียวสีชมพูหรือว่าสีฟ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรวมถึงนะครับ ปกติเลยครับซ้ายขวานะครับก้านกระจกโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีฝาครอบกระจกโครเมียม นะครับมาในส่วนของตัวด้านข้าง นะครับตัวนี้ก็จะมีคิ้วนะครับคิ้ว กันสาดแบบโครเมียมแล้วก็จะมีเพิ่มขอบประตูนะครับตัวนี้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เปลี่ยนนะครับเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นตอกย้ำหมุด นะครับ เบ้าตัวนี้ก็มีการครอบเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับปกติก็จะไม่มีนะครับตัวนี้ใส่เสริมเข้าไปซุ้มล้อเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ยังใช้ตัวนี้จะเป็นพักเท้าแบบเดิมของตัวติดรถอยู่นะครับแล้วก็มีตัวใต้บันไดที่เชื่อมต่อในส่วนของตัวซุ้มล้อทำให้ดู กลมกลืนแล้วก็สวยงามกว่ากับรถมากขึ้นนะครับส่วนบันไดนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบเป็นแบบมีดาวมีดาวเนาะนะครับแล้วก็บันไดเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆนะครับตัวนี้ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับสำหรับคู่บันไดหัวเก๋งคู่หน้านะครับหัวเก๋งตัวนี้เป็นแบบยกไฟฟ้าแล้วก็ข้างในเนี่ยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ เป็นเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับพร้อมกับกระจก ไฟฟ้าซ้ายขวาแล้วก็ถุงลมนิรภัยด้านคนขับนะครับดังนั้นในเรื่องของความปลอดภัยของอีซูซุก็ยังมีอยู่ครบครันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูภายในนิดนึงเพราะว่าภายนอกทำสีส้มแล้วข้างในก็จะมีแต่งเล็กๆน้อยๆสักนิดหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับล้อเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบตัวที่น็อตล้อตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับยางนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับขนาด295นะครับ 80R 22.5 นะครับ standard ของตัวรถ นะครับ แล้วก็กระบะนะครับตัวนี้เป็นกระบะดั้มข้อเกษตรนะครับคอกสูง เป็น เชื่อมตายนะครับตัวนี้เป็นฝาทึบขนาด80เซนแล้วก็รั้วสูงเลย3 4 5 6 7สูงสุดเลยนะครับแต่ว่าไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดคือ4เมตร นะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับกันกระแทกถังน้ำมันที่เป็นแบบสแตนเลสนะครับ โลโก้นะครับของอู่สุนชัยนะครับบ้านโป่งนะฮะจังหวัดราชบุรีนะครับผมใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรหาผมก็ได้นะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ถังน้ำมันนะครับไฮดรอลิกนะครับตัวนี้สแตนเลสนะครับซุ้มล้อสแตนเลสแบบเป็นแบบปักหมุดนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาอีกตัวหนึ่งที่ว่าอู่ใส่เสริมเข้าไปนะครับอันนี้สวยเลยผมก็ นานๆเพิ่งได้ชมนะครับตัวนี้ เป็น ไฟข้างตัวถังดำนะครับที่ว่าตามกฎหมายกำหนดเลยสีเหลืองแดง นะครับทางด้านซ้ายด้านขวา นะครับล้อชุบนะครับไม่ใช่แค่ชุบแค่ล้อหน้าแต่ชุบทั้งหมด นะครับก็12ล้อนะครับซ้าย3ก็ทั้ง ชุดหน้าแล้วก็ชุดหลังนะครับส่วนด้านท้ายในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบชุด LED นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแล้วก็มียางกันโคลนมาด้วย นะครับส่วนฝาท้ายนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมว่าเหล็กเนี่ยน่าอาจจะไม่ต่ำกว่า4มิลนะครับถ้าเป็นเหล็กพื้นนะครับผมส่วนตัวล็อกฝาท้ายตัวนี้ น่าจะเป็นสั่งสเปคมานะครับเป็นฝาท้ายล็อกอยู่1 2 3 4 4 จุดแล้วก็มีปากนกแก้วอยู่ทั้งหมด3จุดนะครับพร้อมกับติดสติกเกอร์เป็นตัวสะท้อนแสงนะครับฝาท้ายเป็นแบบตอนเดียว นะครับ เสาบาก เสาไม่บากนะครับเสาสูงปกติ นะครับแต่ความสูงก็ไม่เกิน4 เมตรนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้สั่งเป็นแบบเดินระบบมาเรียบร้อยพร้อมกับเดินระบบน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัวสายไฮดรอลิกนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับนอกจากกิก้าแล้วนะครับขออนุญาตนะฮะสวยนะครับ paint อันนี้ paint เลยนะ handmade นะครับ ร่ำรวยมหาศาลนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับก็เป็นของวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับเป็นไก่นะครับไก่นำโชคนะครับไก่เงินไก่ทองนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถถ้าลูกค้าสามารถสั่งก็คือสามารถสั่งมา paint ให้กับตัวโรน่าของตัวหางพ่วงได้ นะครับโอเคทีนี้ความยาวของตัวแม่นะครับตัวดำเนี่ยความยาวอยู่ประมาณ6 เมตร 2นะครับผม6 เมตร 2แล้วก็ถ้าเป็นตัวหางเนี่ย ตัวนี้7 เมตรไหม7 เมตรผมถามพี่ตาเพราะว่าตัวหางเนี่ยแล้วแต่อู่แล้วก็สเปคที่ลูกค้าเลือกปกติจะมี6 เมตรครึ่ง6 เมตร 8แล้วก็7 เมตรโดยความยาวของตัวที่ตัวหางนะครับคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ7 เมตรนะครับประมาณ7 เมตรแล้วก็ที่ซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีแน่นอนครับสแตนเลสนะครับแวววาวแล้วก็เป็นล้อชุบ นะครับยางตัวหางเนี่ยก็เป็นยางแบบเรเดียน นะครับพร้อมยาง spare 1เส้น นะครับแล้วก็มีตัวยึดนะครับตัวนี้ นะครับป้องกันการโคลงของตัวดัมนะครับเสริมความมั่นใจเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดี นะครับการกระแทกซ้ายขวาครับปกติของตัวนี้ นะครับมาดูในด้านท้ายของตัวหางบ้าง นะครับตัวหัวดูไปแล้วดูด้านท้าย ตัวหางเนี่ยก็จะเหมือนกับของตัวหัว นะครับ บังฝุ่นแบบขนาดใหญ่ นะครับอันนี้เบอร์อู่สุนชัยนะครับบ้านโป่งนะครับ อธิบายนิดนึง นะครับ โอเคนะครับก็สวยงามกันเลยทีเดียวคันนี้เป็นสีส้ม นะครับสีส้มผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกับ รถ4ประตูโฟวินนะครับวีคอร์สของเราก็เป็นสีส้มเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับท่อนะครับตัวนี้เขาเรียก ท่อ7ปาก นะครับถ้าผมเรียกไม่ผิดนะท่อ7ปาก นะครับ แล้วก็เพิ่มมาที่เห็นมาก็จะมีกล่องเครื่องมือมาให้ตัวนี้ล็อกกันแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับโอ้ก็ทำมาค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับโอเคทีนี้มาดูด้านในบ้าง นะครับด้านในเนี่ยครับปกติเนี่ยถ้าเราสั่งทำสีนะครับ ถ้าอู่มีเวลาก็เราต้อง fix ว่าอาจจะต้องทำสีจากด้านในด้วยเหมือนกันเพราะบางที่เขาก็อาจจะทำหรือว่าไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดตรงนี้นะครับก็สามารถแจ้งเขาได้อีกตัวหนึ่งที่ว่าผมเห็นที่เขาเปลี่ยนมาก็คืออันนี้ นะครับเป็นแบบมือจับขึ้นรถเป็นแบบชุบโครเมียม นะครับ ก็สวยงามทีเดียว นะครับภายในก็ประมาณนี้นะครับก็มีเบาะแคปนอนอยู่ด้านหลังขนาดกว้างนอนได้สบาย นะครับขออนุญาตทางเจ้าของรถด้วย นะครับโอเค นะครับขออนุญาตปิด ก็สำหรับลูกค้านะครับท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามานะครับสอบถามได้ที่หน่วยฝ่ายขายรถใหญ่นะครับรถบรรทุกอีซูซุ อันดามันสาขากระบี่นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับรถที่พามารีวิวทุกคัน นะครับผม ไม่ได้บอกราคานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารถแต่ละคันสเปคแต่ละตัว นะครับอย่างพื้นหนาพื้นบางตัวถังสเปคเบาสเปคหนักราคาก็ไม่เท่ากันแล้ว นะครับแต่ว่ารถที่เอามาโชว์นะครับหรือว่าเอามารีวิวทุกคันเนี่ย เป็นรถใหม่ทุกคันนะครับขออนุญาตต้องบอกว่าเป็นรถใหม่ทุกคันนะครับสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้ที่ 0629782873 นะครับผมหนุ่ยรถใหญ่อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับถ้ายังไงรีวิวหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ